ครับนี่ก็คือกอไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นกอไผ่เป็นไผ่ที่ มีเสน่ห์และน่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง ที่เราควรมีติดสวนไว้นะครับ ทุกคนสามารถปลูกได้นะครับพื้นที่ว่างๆพื้นที่กันดารก็สามารถปลูกได้ คือมันให้ผลผลิตแก่เรา นะครับตลอดทั้งปีถ้ามี วัชพืชที่เป็น หญ้าแห้งใบไม้แห้ง ใบไผ่แห้งแล้วก็มีน้ำมี ปุ๋ยคอกมาโรยรอบๆนะครับก็จะออกหน่อให้เราได้ ทานตลอดทั้งปีนะครับ สามารถลำก็ไปขายได้ไปใช้ในงาน อของเกษตรได้นะครับ ใช้เป็นไม้ค้ำยันได้นะโอเคน่าดูเลยครับ น่าสนใจ นะครับเป็นพืชที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง นะครับออกหน่อ ไว